สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ไข่ที่ไม่ไข่ที่เชื้อตายนะครับ ผมดูไป ประมาณ วันที่เจ็ดที่แปดของเขาอะ อันนี้วันที่สิบแปดนะครับสิบแปดกุมภา ผมเอามา ผมดูไป อาทิตย์หนึ่งอะมีเชื้อหมด หกใบนี่มีแปดใบนี่มีเชื้อ แล้วผมมาส่องอีกวันนี้ แล้วทำให้ผมไม่แน่ใจนะว่าอีกสองใบอะเชื้อตายหรือเปล่า แต่หก หกใบเนี่ย หกใบนี่มีมีเชื้อแน่นอนครับเพราะมีเส้นเลือดแต่ ไอ้สองใบเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นไก่ดำอีกตัวหนึ่งจะเป็นจุดแดงๆสองจุดข้างในไข่นะครับแต่ไม่มีเส้นเลือดอะผมจะเคาะให้ดูตรงนี้เลย ว่าเป็นยังไง ให้ดูเลยว่า เออ ขอก่อน มันไม่ได้มันไม่ได้แตกง่ายๆเลยนะ จะได้รู้กัน อุ้ย ผมพลาดแล้วครับ เป็นตัวนะครับ โอ้ยเสียดาย อีกอันนึงเป็นยังไง อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าจะเชื้อตายนะครับ เส้นเลือดอะไรก็ไม่มีแล้วแต่อันนี้ อันนี้น่าจะมีเชื้อนะครับโอ้ นี่นะครับความผิดพลาด เป็นตัวอยู่เลย ครับ สรุปแล้ว อันที่ผมดูดำๆคุกคิกคุกคิกหมุนได้นี่คือ เชื้อยังไม่ตายนะครับ